โอเคค่ะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะคุณพ่อ
ครับ สวัสดีครับผมแอด
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ อันนี้คุณพ่อเซียนบุญหนองคายนะคะ
ครับผม
ค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาเอ่อติดตามแนวทางของคุณพ่อนะคะ เป็นโค้งสุดท้ายแล้วค่ะคุณพ่อ อยากจะทราบว่าคุณพ่อนะคะ มีตัวเลขอะไรเปลี่ยนแปลงไหมคะ หรือว่ามีตัวเลขอะไรจะเพิ่มเติมให้กับแอดไหมคะ
ไม่มีครับ
อ๋อ ไม่มีนะคะ ในส่วนเลขของคุณพ่อนะคะ
ครับผม
ให้คุณพ่อช่วยอธิบายเอ่อตัวเลขของคุณพ่อนิดนึงนะคะ
ครับผมอ่าของผมมันก็จะมีเลขอ่าตั้งหลักนะครับมีสี่มีสองมีห้ามีเจ็ดมีสามมีเก้าหกตัวครับผมแล้วก็
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มีเด่นบนล่างครับเด่นบนล่างก็จะมีสองกับเจ็ด
ค่ะ
เด่นบนล่างแล้วก็กันเก้า
ค่ะ
แล้วก็ถ้ามาจับคู่แล้วเด่นสองก็จะมีสองสี่สองห้าสองสามครับผม
ค่ะ
เด่นเจ็ดก็จะมีเจ็ดสามเจ็ดห้าเจ็ดเก้าครับผม
ค่ะ
ส่วนเก้าเป็นตัวกันนี่ก็จับคู่เข้าไปก็จะมีเก้าสี่เก้าห้าเก้าสามครับผม
ค่ะคุณพ่อคะเอ่อในส่วนของตัวตัวเด่นของคุณพ่อนะคะ คุณพ่อให้เด่นเป็นตัวไหนอะคะ
เด่นสองกับเจ็ดนี่ให้ให้เอ่อเลือกเด่นที่สุดใช่ไหมครับ
ค่ะ เด่นที่สุดค่ะ เลขจับคู่นะคะคุณพ่อ
โอ้มันอื้อหือโอ้โอ้เลขจับคู่หรือครับ
ค่ะ เลขจับคู่ค่ะคุณพ่อ
โอ้เลขจับคู่นี่ผมจะคัดเด่นให้ครับ
ค่ะ
ผมนึกว่าคัดเด่นสองกับเจ็ดอะไรจะเด่นกว่ากันอย่างนี้ผมนึกว่าอย่างนั้นครับ
อ๋อค่ะ
อ่าเด่นมันก็จะมีห้าหางนะครับ
ค่ะ
ให้อ่าเอาอยู่ใส่นออยู่ใส่นอเดี๋ยวเดี๋ยวเห็นแล้วครับอ่า
ค่ะ
ให้ขีดเส้นใต้อ่าสองสี่สองห้าครับผม
สองสี่และสองห้านะคะ
ครับผม
ค่ะ
แล้วก็ขีดเส้นใต้เจ็ดสาม
เจ็ดสามค่ะ
แล้วก็ขีดเส้นใต้เก้าสี่กับเก้าสามครับผม
เก้าสี่และเก้าสามค่ะ
ห้าหาง
ค่ะ ห้าหางนี้คือเป็นตัวที่คุณพ่อเน้นเป็นพิเศษใช่ไหมคะ
ครับผม
ค่ะ แล้วส่วนในตัวในส่วนตัวเลขสามตัวนะคะ คุณพ่อที่คุณพ่อให้มาสองหางก็คือสามสี่สองนะคะ แล้วก็เก้าเจ็ดสามนะคะ
ครับผม
คุณพ่อเน้นตัวไหนเป็นพิเศษไหมคะ
สามสี่สองครับผม
สามสี่สองนะคะ โอเค
เอ่อเลขของผมมันจะไปได้หมดนะครับไม่
ค่ะ
ไม่ได้ว่าปักหลักสิบหลักหน่วยนะครับมันไปได้หมดครับ
ค่ะ ไปได้หมดทุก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 หลักเลยเนาะ
ครับผมแต่แต่มันจะไม่ไปแต่หลักร้อยเท่านั้นนะครับ
อ๋อ ก็คือเน้นหลักสิบหลักหน่วยนะคะ
หลักร้อย หลัก หลักหลักร้อยนี่มันก็ส่วนส่วนน้อยครับที่มันจะไปเป็นหลักร้อย
ค่ะ
ส่วนมากมันจะเป็นสิบหน่วยสิบหน่วยอยู่นั่นแหละครับ
ค่ะเอ่อคุณพ่อคะในเลขห้าหางที่คุณพ่อเน้นให้ค่ะ คุณพ่อมั่นใจเลขตัวไหนมากที่สุดคะ ระหว่างสองสี่ สองห้า เจ็ดสาม เก้าสี่ และเก้าสามค่ะ ในห้าหางนี้คุณพ่อเน้นตัวไหนเป็นพิเศษไหมคะ มีตัวที่ชอบเป็นพิเศษไหมคะ
ตัวที่ชอบเป็นพิเศษนี้มันก็จะมีอยู่สองหางครับ
ค่ะ
มีอ่าสี่สองอืมสี่สองกับโอ้มันผมตัดยากเหลือเกินครับเอาสี่สองกับเก้าสี่ครับ
อือฮึ สี่สองกับเก้าสี่นะคะ เดี๋ยวหนูขออนุญาตใส่สัญลักษณ์พิเศษไว้เขานิดนึงเนาะว่าเป็นตัวเด่นพิเศษเลยสองสองหางนี้นะคะ ใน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 ความที่ในความที่อ่าคุณพ่อเน้นห้าห้าหางให้แล้วเนาะแต่เราก็อยากได้ตัวที่เน้นขึ้นมาอีกเนาะเดี๋ยวหนูขออนุญาตเติมนิดนึงค่ะ
ครับผม ครับผม
สัญลักษณ์เหมือนลูกศรเลย
แต่ว่าก็อย่าทิ้งนะครับส่วนที่เหลือก็อย่าทิ้งนะมัน
ค่ะ ค่ะ
ครับผม
ไม่ทิ้งค่ะคุณพ่อ
ขอให้เอฟ ซีเอาไว้หมดนั่นแหละแต่ว่าก็ให้เบานะครับตัวกันก็เบาตัวเด่นก็เบาแบบนี้ครับอย่าทิ้งครับเพราะเก้าหางนี้ผมจับคู่นี่มีแต่คู่เด็ดๆเลยครับ
ค่ะ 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 ค่ะคุณพ่อเนาะก็จะได้เลขอ่าครบตามจำนวนแล้วนะคะคุณพ่องวดนี้คุณพ่อมั่นใจไหมคะ
ตั้งใจอยู่ครับฝันดีอยู่ครับ
อ๋อฝันดีพอจะเล่าความฝันให้ฟังได้ไหมคะ
ได้ครับคืนก่อนนะฝันว่ามีคนเอาเนื้อเป็นพวกเครื่องในมาให้เป็นถาดเป็นถาดเท่านั้น
ค่ะ ค่ะ
แล้วคืนเมื่อคืนนี้ก็ฝันว่าปลาตายปลาตายปลาไหลก็ตายแสดงว่าเลขอยู่แล้วถ้าผมฝันแบบนี้นะอยู่แล้ว
อ๋อค่ะ อันนี้เป็นความฝันหลังจากที่ได้โทรสัมภาษณ์คุณพ่อแล้วใช่ไหมคะ
ครับผมหลังที่ให้
ค่ะปล่อยตัวเลขมาแล้วค่ะ
ที่ ครับผม
ค่ะก็
แล้วก็ขอให้ปังๆครับ
ค่ะคุณพ่อคะเดี๋ยวหนูจะขออนุญาตสรุปตัวเลขที่คุณพ่อให้มาสักนิดนึงนะคะให้คุณพ่อฟังว่าอ่าหนูอ่ะสรุปตัวเลขของคุณพ่อชัดเจนและถูกต้องหรือเปล่านะคะเพื่อจะได้ให้
ครับ
เอฟ ซี ดูและเข้าใจตรงกันนะคะ
ครับผม
ค่ะ อ่า เลขของพ่อเซียนบุญหนองคายนะคะ ประจำงวดวันที่หนึ่งธันวาหกห้านะคะ เด่นบนล่างนะคะ อ่า เลขเด่นให้มาเป็นที่เลขสองนะคะ รองคือเลขเจ็ดค่ะ ในส่วนเลขสาม สามตัวนะคะ คุณพ่อให้มาที่สามสี่สองและเก้าเจ็ดสามค่ะ เน้นหนักไปที่สามสี่สองนะคะ ส่วนเลขสองตัวนะคะ ให้มาเก้าหางนะคะ ก็จะมีสองสี่ สองห้า สองสามนะคะ เจ็ดสาม เจ็ดห้า เจ็ดเก้า และเก้าสี่ เก้าห้า เก้าสามค่ะ ตัวเด่นนี้มีห้าหางนะคะ ก็จะมีเลขสองสี่ สองห้านะคะ เจ็ดสาม เก้าสี่ และเก้าสามค่ะ ส่วนเลขที่คุณพ่อชอบเป็นพิเศษนะคะ
ครับ
ก็คือสองสี่และเก้าสี่ค่ะ ส่วนตัวกันคือเลขเก้าเนาะ เป็นตัวกันค่ะ เลขในชุดนี้นะคะ
ครับผม
ไปได้ทั้งบนและล่างนะคะ
ครับผม
ให้ไปกลับด้วยนะคะ
ครับผม
ถูกต้องไหมคะคุณพ่อ
ครับผม ถูกต้องครับแอด
ค่ะ ค่ะ ตัวเลขชุดนี้นะคะ ก็เสนอเป็นแนวทางเนาะ เป็นอีกทางเลือกหนึ่งให้กับ เอฟ ซี แฟนช่องนะคะ เพื่อจะมีตัวเลขตัวไหนคะ ถูกตาต้องใจเนาะ ก็สามารถนำไปลงทุนกันได้นะคะ แล้วก็ทุกการลงทุนมีความเสี่ยงค่ะ นะคะ
ครับ ครับ
ค่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอบพระคุณคุณพ่อเซียนบุญหนองคายมากๆเลยนะคะ ที่มาให้แนวทางโค้งสุดท้ายนะคะ สำหรับวันนี้ค่ะ
ครับผม
เนาะ แล้วก็พรุ่งนี้ค่ะ เราก็รอฟังข่าวดีเนาะ ว่าเลขของคุณพ่อนะคะ
ครับ
จะเข้าหรือเปล่านะคะ แต่คุณพ่อนะคะ ได้แจ้งมาแล้วนะคะ ว่าเข้ามาแล้วสี่งวดนะคะ งวดนี้จะเป็นงวดที่ห้าค่ะ นะคะ ก็ฝากติดตามคุณพ่อด้วยนะคะ
ครับผม
ค่ะ คุณพ่อคะ สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้ว วันนี้หนูก็ขอบพระคุณคุณพ่อมากๆค่ะ
ครับผมขอบคุณครับแอด
ค่ะ ค่ะ